สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ <coughs> ผมก็มา ฉีด ฮอร์โมนมันนะครับ ฮอร์โมนเร่งรากมัน ก็มากับปั๊ม เทอร์โบคู่เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นถังเลด ก็จะ มาฉีดตอนเช้าแดดเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวสักพักก็พัก ตอนนี้ก็ เริ่มเขียวแล้วนะครับผม แตกใบแตกยอดแล้วครับผม ก็มีหญ้าขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยวเรื่องหญ้า เดี๋ยวก็ ค่อยๆเคลียร์ไปแล้วกันครับผม บริเวณกว้างนะครับผม 3 ไร่นะครับผม ทำการ ฉีด ฮอร์โมนมันนั่นเอง ฮอร์โมนเร่งรากนะครับผม ก็มาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ จนกว่าจะ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต จะอัปเดต ประมาณนั้นครับผม ครับผมก็ฝากคลิปนี้ เพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่จะสอบถามก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อาจจะ ตอบไม่ได้มากอาจจะทำคลิปเพื่อบรรยายไปเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ